ฉันจะให้โอกาสพวกแก อีกสามวัน เรามาเล่นเกมกัน
เชฟที่เป็นคู่แข่งของพวกคุณเนี่ยเก่งมากเลยนะคะ พวกคุณจะไหวกันเหรอคะ
ไหวเซ่ การทำอาหารเนี่ย มันก็เหมือนอยู่ในสนามรบ ความพ่ายแพ้ หรือว่าชัยชนะเฮ้ย มันวัดกันที่รสชาติ ไม่ต้องตกใจ น้ำแตงโม ข้นๆ
การแข่ง Hunter Chef เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะเว้ย หรือต้องไปเรียนเพิ่มเติมจากไอ้สอน อดีตแชมป์ Hunter Chef
จะแข่ง Hunter Chef เนี่ย รู้แล้วเหรอ ว่าเขาแข่งกันยังไง แล้วทอมาโดยไม่รู้อะไรเลยอะนะ การแข่งขัน Hunter Chef
เออ อะไรอะลุง
อ้าว ตุ๊กตาประกอบภาพในการเล่าเรื่องไง การแข่งขัน Hunter Chef จะแบ่งออกเป็นสองทีมคือทีมทำอาหาร กับทีมออกล่าหาวัตถุดิบ สมัยฉันเนี่ย เจ้าชัยกับอาหงเป็นคนทำอาหาร ส่วนฉัน ก็จะออกไปตามล่าหาวัตถุดิบเอามาป้อนให้กับทั้งสองคนเพื่อทำการปรุงอาหารอาชัยก็เลยหันไปถามอาหงเลยทำอะไรดีเนี่ยหมูตัวเนี้ยมันน่ากินมากเลยเชียวเดียวเจียวนะ
ก็แล้วแต่เฮียชัยแล้วกัน
ดูๆไปลุงแกก็ดูปัญญาอ่อนเหมือนกันนะ
สุภาษิตจีนเขาว่าไว้ เดินหมากผิดก้าวเดียว ล้มทั้งกระดาน
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
สู้ไปสุดเลยนะเว้ย
คนเราจะล้มสักกี่ครั้ง เราก็สู้ใหม่ได้เริ่มต้นใหม่ได้
ผมไม่รู้หรอกว่าจะชนะหรือเปล่า แต่ยังไงผมก็จะไม่ยอมแพ้
เฮ้ย พี่พ่อมันได้ทุเรียนไปแล้วอะ เฮ้ย
กูว่าพวกมันไม่ได้เล็งมึงหรอก